มาค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ตลาดโรงเกลือนวนครนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นซะหน่อยนะคะ ก็ใครที่อยู่นวนครนะคะอยุธยา สิงห์บุรี อ่างทอง ชัยนาทนะคะ ที่เราผ่านนะคะ นี่อยากได้ปตทยกลัง ยี่สิบ ขวดนะคะผมก็นัดรับได้เลยตามเส้นทางอะไรวะเขาเรียกอะไรเส้นหลักอะ
สายเอเชีย
เออสายเอเชียนะคะ ได้เลยนะ ตอนนี้ก็คืออยู่โรงเกลืออยู่นะคะ อันนี้เป็นปตทตัวใหม่นะคะลังหนึ่งก็คือ ยี่สิบ ขวด แล้วก็ล็อตนี้แถมเสื้อด้วย นี่ทุกคนล็อตนี้แถมเสื้อในกล่องแบบนี้นะนะคะ ใครที่เป็นช่างนะคะ ก็คือใช้ปตทอยู่แล้ว บอกเลยว่าจัดลังนี้โคตรคุ้มได้เสื้อด้วย แล้วก็ได้น้ำมันใหม่ๆด้วย ยี่สิบ ขวดนะคะ อันนี้ได้มาแค่นี้แล้วนะนะคะ หรือว่าใครที่สนใจก็คือตามเข้ามาที่ร้านได้เลยนะคะ จับพิกัดบอยไบช็อปภาษาอังกฤษนะคะ ตามเข้ามาที่ร้านก็มีหน้าร้านนะ มีลงหน้าร้านนะคะ ส่วนใครที่จะสั่งจองก่อนนะคะ ก็ทักไลน์แอดหน้าโปรไฟล์ได้เลยครับผมไป
ช้าหมดอดแน่นอนตัวนี้ขายดีนะครับหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งที่ปตทจำเสื้อ
ใช่ ใช่ และนี่ไปแย่งเขามาด้วยนะด่วนๆเลย
เออด่วนๆนะครับ แย่งเข้ามาได้แค่นี้ด้วย